Hello world สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน อืม นั่นแหละ อย่ามายุ่งกับฉัน <laughs> มาสำหรับวันนี้เราก็ไม่ผิดสัญญาแล้ว แล้วก็มาถ่ายจริงๆ เหนื่อยมาก ตื่นสายมาก และง่วงมากตอนนี้ โอเค เริ่มโหลด สวนอี้หลัน เจ้าออกมาหาข้าเดี๋ยวนี้ ไม่ทราบว่าท่านขุนนางเรียกข้ามา อี้หลันต้องขอโทษที่ไม่ได้ไปพบท่าน เฮ้อเฮ้อ จะเล่นแบบนี้ ข้าขอถามเจ้าหน่อย เมื่อวานเจ้าบอกตวนมู่หลีมารับจ่านเทียนไปงั้นรึ อี้หลันมิบังอาจ มิบังอาจ อย่างนั้นถึงตอนนี้ล่ะ ถึงตอนนี้แล้ว ทำไมยังต้องเสแสร้งทำเป็นสับสน อี้หลันผิดไป อยากให้ข้าอภัยให้เจ้าหรือ อย่างนั้นก็ต้องดูท่าทีของเถ้าแก่เซิ่นแล้วล่ะ คนที่ข้าก็อยากจะประมูล อี้หลันรับบัญชา สวนอี้หลันพบกับสายตาเห็นใจเช่นนี้มากมายนัก แต่เขาก็รู้ดี สายตาเช่นนี้ก็ไม่มีนัยยะอะไร ขุนนางท่านต้องการ อะ ข้ารับสิ่งนั้นจากตวนมู่หลีก็ให้เจ้ามาชดเชยแทนละกัน ไอ้ตวนมู่หลี ไอ้เวรนี่ ไปตายซะ ไปตาย มีทหารไม่กี่คน เจ้าคิดว่าจะสู้ข้าได้งั้นหรือ ตอนที่ข้าอยู่ในราชสำนักเรียกลมเรียกฝน เจ้ายังใส่ผ้าอ้อมอยู่เลย แสดงว่ามันเกิด ปัง ฮ่า ฮ่าฮ่า แต่ก็ถูกข้าจับได้แล้ว ส่วนอี้หลัน ใช่ตาเฒ่านี่ไหมที่บังคับเจ้า อยากให้ข้าช่วยฆ่าเขาไหม เจ้าบังอาจ ข้าเป็นถึงขุนนางของราชสำนัก เจ้าเด็กเมื่อวานซืนคนนี้ช่างกล้าดี อะไรกัน ที่แท้แล้วเป็นขุนนางของแคว้นฉู่ใต้หรอกหรือ อย่างนั้นข้าฆ่าขุนนางแก่กะโหลกกะลาคนนี้ก็คงจะเป็นของขวัญให้ประชาชนคนอื่นของแคว้นฉู่ใต้สินะ หยินโม่ ช่างกล้าบ้าบิ่นนัก ทหาร เข้ามา เฮ้ย อะ เจ้า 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 เจ้ารอข้าก่อนเถอะ เจ้าให้ข้ารอ ไม่ต้องตามแล้ว ไม่ว่ายังไงเขาก็เป็นขุนนาง ขุนนางแล้วยังไง ต่อให้ฮ่องเต้มาข้าก็ไม่กลัว แต่ข้ากลัว ข้าเป็นแค่ประชาชนธรรมดา ไม่มีสิทธิ์รุกานผู้มีอำ รุกรานผู้มีอำนาจ เจ้าวางใจเถอะ ข้าจะปกป้องเจ้าให้ดีเอง อะ เป็นไร เป็น เป็นไรไป เจ้าได้รับบาดเจ็บ หรือ อืม ไม่เป็นไร ไอ้เฒ่าหัวงูนั่นทำอะไรเจ้าแล้วใช่ไหม เจ้าทำอะไร ไม่ต้องกลัว ข้าแค่จะช่วยเจ้าดูรอยแผลบาดเจ็บ อ่า ได้คู่รองแล้วจ้า เลิศไหม มันต้องเลิศแหละ จังหวะนี้มันต้องเลิศ มันต้องเลิศอย่างเดียวละค่ะ จังหวะนี้ พบ ข้าพบกับโม่หยินโม่เมื่อหลายเดือนก่อน ซวยจริงๆ ไปไปไป เอามันออกไป อย่าให้มันมาขวางขัดขวางการตลาดของเราที่นี่ได้ เดี๋ยวก่อน นี่คงจะถูกยาพิษสินะ พาเขาเข้าไปข้างในแล้วเรียกหมอมาดูเขาหน่อย ขอรับ คนที่ถูกวางยาอยู่ไหนแล้วล่ะ นอนอยู่ในห้องนี่ สีหน้าซีดเผือกจนทำให้คนตกใจไปหมด คุณชายท่านนี้แค่หลับไปใช่ไหม ทำให้เจ้าตกใจ ตอนที่ข้าอยู่ในป่าลึกกินผลไม้พิษเข้าไป เรื่องเล็กไม่ตายหรอก กินผลไม้พิษไม่ตายหรือ อืม ร่างกายข้ามีภูมิคุ้มกันดีมากๆ ร่างกายช่างน่าอัศจรรย์ หยินโม่พักอยู่ที่ห้อง เอ้ยที่หออี้เซียงเป็นเวลาสั้นๆประมาณครึ่งเดือน สุดท้ายทิ้งใบไม้สีทองไว้สิบแผ่นและกระดาษหนึ่งแผ่น ก็จากไป นอกจากรู้ชื่อเขาแล้วอย่างอื่นข้าก็ไม่รู้อะไรอีกเลย เฉิน อวี้หลัน ข้าชอบเจ้า ว้าว ได้คู่รักแล้วล่ะทุกคน โอเคช่างมันเถอะแต่อ่านต่อ ความจริงใจของวัยรุ่นความชอบของเขา บางที อาจจะเกิด จากซาบซึ้งในบุญคุณที่ช่วยชีวิตก็ได้ หลังจากนั้น หยินโม่ ก็เหมือนเป็นเหมือนลม จู่ๆก็ปรากฏที่หออี้เซียงเป็นครั้งคราว ให้เจ้า นี่ตั้งใจจะให้เป็นฉากน่ากลัวหรือเปล่า หนอนน่ารักขนาดนี้เขาต้องชอบแน่ๆเลย เนิ่นนานมาแล้ว ข้าค่อยๆสัมผัสได้ว่าว่านั่นคือความจริงใจของหยินโม่ รวมทั้งที่มอบหนอนให้ด้วย แต่ หยินโม่ไม่เคยแตะต้องข้าเลย ทำแค่จูบกอด ไม่เคยขอร่วมนอนด้วย เจ้าคิดอะไรอยู่ ทำไมเจ้าถึงไม่เคยแตะต้องข้าเลย นี่ไม่ใช่ว่าข้าแตะต้องเจ้าหรือไง ข้าไม่ได้หมายถึงอย่างนั้น เจ้ารังเกียจที่ข้าสกปรกหรือ เจ้าพูดอะไร เจ้าสกปรกตรงไหน ตอนนี้ข้าเป็นเถ้าแก่ของหออี้เซียง เคยเป็นตัวชูของหออี้เซียง ร่างกายนี้ก็ยับเยินไปหมดแล้ว ไม่ ข้าน่ะสกปรก หยินโม่ หลังจากวันนี้เจ้าไม่ต้องมาที่นี่จะดีกว่า แก ทำไมล่ะ ลูกสาว เฮ้ยทำไมอ่ะ เอ้ยแต่แต่เชื่อไหม ว่า เดี๋ยวต่อไปนะ มันก็ยังมาอยู่ดี อุ้ยแต่มันอาจจะไม่มาแล้วนะอุ้ยตายละ <laughs> อุ้ยตายแล้วฉันคาดเดาไม่ได้เหรอเนี่ย โอ้ my god ฉันอุตส่าห์ดูซีรีส์เป็นนับเป็นหมื่นเป็นแสนจนฉันสามารถคาดเดา character ตัวละครได้แล้ว แต่พอฉันเป็นอันนี้ฉันคาดเดาไม่ได้ โอ้ my god สุดยอดไปเลย เอาจริงๆ ถ้าสมมติมันไม่มา มันก็จะเป็นเหมือนแบบเหมือนงอนกัน แล้วก็เดี๋ยวมันก็มาดีกัน เชื่อไหม แต่ถ้าสมมติมันมา นั่นสิ ถ้ามันมาแล้วมันจะเป็นไงต่อ เนาะ เออ นั่นแหละ ช่างมันเถอะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ทำตามสัญญาให้แล้ว ฉะนั้นพวกมึงขอร้อง เหนื่อยมาก อาทิตย์หน้า ฉันจะถ่ายแค่คลิปเดียว โอเคไหม โอ้ยเหนื่อยว่ะ ฉันถ่ายอาทิตย์ละหนึ่งคลิปเลย อืม อุ้ยตายแล้ว ฮะ เดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ๋อ อุ้ยทุกคน ใครเล่น Blox Fruits บ้าง คอมเมนต์ด้วยนะ <laughs> อยากรู้ อยากอยากแบบ เฮ้ยไม่มีอะไรหรอก โอเคนั่นแหละช่างมันเถอะไม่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 ต้องคอมเมนต์ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องดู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 การ์ตูนที่ฉันอ่านไปเถอะเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายเว้ย